มาต่อกันที่ห้องเรียนของเราค่ะคุณผู้ชม ห้องเรียนของเราอย่างที่บอกไปว่า เราบอกว่าเอ๊ะ GULF เนี่ยขยับจาก 50 พุ่งขึ้นมา 55 แต่จริงๆแล้วข่าวของ GULF เนี่ยมีมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ว่าไปลงทุนในธุรกิจนั้นบ้างนู้นนี่นั่นบ้าง แต่เราจะดูได้ยังไงว่าในงบการเงินของเขาสะท้อนภาพของการที่ GULF นั้นไปลงทุนในธุรกิจอะไรบ้าง ติดตามกันได้กับอาจารย์เอิญสุริยะฉายค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยแล้วก็ผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับวันนี้สัปดาห์นี้เนี่ยผมก็ได้รับโจทย์มาว่า หุ้น GULF เนี่ยนะครับเขามีรายได้จากธุรกิจอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกท่านเนี่ยนะครับไปดูธุรกิจของหุ้น GULF กันนะครับว่ามีอะไรบ้างคือปกติเนี่ยเราเข้าใจนะครับว่าหุ้น GULF เนี่ยเป็นหุ้นพลังงานตัวหนึ่งนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยในไส้ในเขาเนี่ยอาจจะมีบางอย่างที่นอกจากพลังงานก็ได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับก็ขออนุญาตแชร์สไลด์ตรงนี้นะครับอย่างหุ้น GULF เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเป็นพลังงานนะครับจริงๆเนี่ยตอนนี้เขาก็พยายามหา S curve ใหม่ๆ S curve ก็คือว่าสิ่งที่จะทำให้เขาเติบโตจากธุรกิจเดิมนะครับเขาก็เลยหาธุรกิจใหม่ๆโดยที่เขาจะไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภคนะครับแล้วก็ธุรกิจดิจิตอลเราอาจจะเคยได้ยินข่าวนะครับว่า GULF เนี่ยนะครับเขาไปถือหุ้น InTouch นะครับและได้ยินข่าวที่โด่งดังอีกนิดนึงก็คือว่าเขาเนี่ยได้มีการจับมือกับทาง Binance ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าธุรกิจเขาจะมีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะ โดยภาพรวมเนี่ยธุรกิจหลักๆของเขาเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 5 เสาหลักก่อนนะครับ ก็จะมีธุรกิจดั้งเดิมที่เคยทำมาเลยนะครับ คือ power generation นะครับ ก็คือโรงไฟฟ้าทั่วไปนั่นแหละ และคราวนี้เนี่ยเขาก็พยายามขยับตัวนะครับไปทำ renewable มากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานลมก็ตามนะครับ แล้วต่อไปเนี่ยก็จะมีพลังงานน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับแก๊สต่างๆนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็น new S curve ใหม่ของเขานะครับ ก็จะมีการลงทุนใน infrastructure นะครับ แล้วก็ในระบบของดิจิตอลนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆดูไปเรื่อยๆกันเนาะ โอเคนะครับ อันแรกนะครับเป็นธุรกิจหลักนะครับ แล้วก็เป็นธุรกิจที่สร้างนะครับรายได้หลักและผลกำไรเนี่ยให้กับเขานะครับ ก็เป็นธุรกิจกับ power generation ก็คือโรงไฟฟ้านั่นเองนะครับ โดยหลักๆเนี่ยเขาก็จะอยู่ในประเทศไทยนะครับจำนวนเมกะวัตต์ของเขาเนี่ยมีประมาณ 13,000 เมกะวัตต์นะจำคร่าวๆแล้วกันเนาะ แล้วก็มีที่โอมานนิดหน่อยอันนี้ไม่ต้องไปนับก็ได้นะครับ มีนิดเดียวนะครับ โดยหลักๆเนี่ยก็คือจะใช้แก๊สเนี่ยนะครับในการที่จะ ทำผลิตไฟฟ้านะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีธุรกิจต่อยอดก็คือว่าเขาจะทำธุรกิจเกี่ยวกับตัวแก๊สด้วยนะครับ ในโรงงานไฟฟ้าของเขาเนี่ยนะครับเขาก็จะมีสัญญากับทางกฟผ.นะครับหรือว่า EGAT นั่นเองนะครับ โดยที่ทาง EGAT เนี่ยจะเป็นผู้รับซื้อนะครับไฟจากทาง GULF นะครับ ดังนั้นเนี่ยโดยเงื่อนไขที่ว่า GULF เนี่ยไม่ต้องมานั่งเสี่ยงเรื่องของราคาของพลังงานนะ อันนี้ก็เป็นฝ่ายของทางกฟผ.ที่รับไปนะครับ แล้วก็ไม่มีเสี่ยงเรื่องของค่า FX ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ทางเงื่อนไขเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยก็ทำให้ GULF เนี่ยครับได้รับประโยชน์แบบเต็มๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นธุรกิจหลักของเขานะครับ โดยหลักๆเนี่ย 87% นะครับก็จะขายให้กับการไฟฟ้านะครับ อีก 13% นะก็จะเป็นindustrial ก็คืออุตสาหกรรมทั่วๆไปนะครับ ถัดมานะครับก็เป็น Renewable นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ Renewable ตอนปี 2022 นะครับตอนนี้ก็มีประมาณสัก 1,000 เมกะวัตต์โดยทาง GULF เนี่ยเขาตั้งเป้านะครับว่าในปี 2030 นะครับหรือว่าอีก 8 ปีข้างหน้า Renewable เขาเนี่ยจะเป็น 7,000 เมกะวัตต์นะครับก็ถือว่าโตมาค่อนข้างเยอะนะครับโดยที่เขาจะมี target นะครับว่าให้ Renewable ของเขาเนี่ยนะครับเป็น 30% นะฮะของจำนวนพอร์ตทั้งหมดนะครับโดยหลักๆเนี่ย Renewable เขามีอะไรบ้างมีไฟฟ้านะครับ มีพลังงานลมนะครับพลังงานน้ำนะครับแล้วก็พลังงานแสงแดดนะครับแต่สิ่งที่ทำให้เขามีเมกะวัตต์แบบเยอะแบบก้าวกระโดดได้เนี่ยก็คือพลังงานน้ำที่สปป.ลาวนะครับเราก็ต้องติดตามตรงนี้นะครับ ก็ในสัก 3-4 ปีข้างหน้าก็จะเริ่มเห็นภาพแล้วนะครับ ถัดมาก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับแก๊สนะครับก็จะไม่ว่าจะเป็น gas supply and trading นะครับหรือว่า Infrastructure ของแก๊สนั่นเองนะครับก็คือ LNG Terminal นะครับอันนี้ก็มีการร่วมทุนกับทางของปตท.ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่ทำให้เขามีรายได้ตรงส่วนนี้เข้ามาเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับก็จะ COD ได้เนี่ยนะครับก็อย่างตัวโครงการ LNG Terminal เนี่ยก็ COD ได้ในปี 2026 นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับเขาก็พยายามหาตัว New S Curve ใหม่ๆนะครับเพราะว่าโรงงานไฟฟ้าเนี่ยมันก็ ไปได้เรื่อยๆแหละเพียงแต่ว่าถ้าเกิดมีNew S Curve ใหม่ๆเนี่ยก็ทำให้ธุรกิจเนี่ยเขาโตขึ้นเรื่อยๆได้นะครับจากธุรกิจเดิมๆที่เคยทำมานะครับเขาก็จะไปสู่ธุรกิจ Infrastructure บ้างแล้วนะครับก็จะมีตัวทำมอเตอร์เวย์ด้วยนะครับแล้วก็ธุรกิจที่ค่อนข้างทันสมัยหน่อยก็จะเป็น Data Center นะครับแล้วก็จะมีพวก Digital Asset Exchange ก็คือที่ไปร่วมมือกับทาง Binance นะครับ โอเคเนาะอันนี้มาดู Infrastructure ที่เขาทำนะครับก็จะมีตัวเกี่ยวกับด้านแก๊สนะครับแล้วก็จะมีตัวมอเตอร์เวย์นะครับดังนั้นเนี่ยมอเตอร์เวย์ที่กำลังจะเปิดใช้ไม่ว่าจะเป็นสาย 6 สาย 81 นะครับที่ไปทางโคราชแล้วก็ไปทางบางใหญ่กาญจนบุรีเนี่ยนะครับทาง GULF เนี่ยก็ถือว่าไปร่วมหุ้นนะครับที่จะทำโครงสร้างนี้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นนี่ก็เลยเป็นธุรกิจใหม่นะครับที่ค่อนข้างจะ ทันสมัยหน่อยนะครับก็คือว่า GULF เนี่ยได้ไปลงทุนใน InTouch นะครับซึ่ง InTouch เนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าจะถือ AIS แล้วก็ถือไทยคมด้วยนะครับ GULF เนี่ยถือ InTouch เนี่ยนะครับ 46% ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยพอถือหุ้นใน InTouch แล้วเนี่ย แต่ละไตรมาสนะครับที่ทาง InTouch เนี่ยทำกำไรได้นะครับก็จะถูกแบ่งเข้ามาให้กับทาง GULF ด้วยนั่นเองนะครับก็โดยมีความคาดหวังว่าทาง GULF เนี่ยจะได้ profit sharing นะครับจากทางไทยจากทาง InTouch เนี่ย ปีละประมาณ 4,500 ถึง 5,000 นะครับก็ตีง่ายๆก็คือไตรมาสละประมาณ 1,000 กว่าล้านที่GULF จะได้เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้มีการลงทุนร่วมกับทาง Singtel นะครับแล้วก็ทาง AIS นะครับสร้าง Data Center ผมก็มองว่าธุรกิจนี้ถือว่าน่าสนใจแล้วก็สดใสมากนะครับ ทาง GULF เนี่ยก็ให้ภาพไว้ว่าในการเติบโตนะครับตั้งแต่ปีนี้ถึงปี 2030 เนี่ยนะครับของตัว Data Center เขาเนี่ยนะครับก็มีแนวโน้มที่จะ โตได้ประมาณ 22% ต่อปีนะครับและที่เป็นประเด็นนะครับที่โด่งดังมากในปีที่แล้วนะครับก็คือว่าทาง GULF เนี่ยนะครับเขาก็ได้ไปร่วมมือกับทาง Binance นะครับจับมือกันนะฮะ ชื่อว่า GULF Binance นะครับก็จะเป็นกระดาน trading นะครับของ digital asset ต่างๆนะครับที่จะอยู่ในไทยตอนนี้ก็อยู่ในเรื่องของการจัดตั้งอยู่นะครับก็กำลังขอใบอนุญาตต่างๆนะครับอาจจะได้เห็นนะครับความร่วมมือแล้วก็ product เร็วๆนี้นะครับ คราวนี้มาดูตัวรายได้จะสังเกตเห็นว่าเดี๋ยวผมชี้ดูแล้วกันนะครับรายได้ของปีนี้นะครับประมาณ 24,000 ล้านขณะที่ปีแล้ว 11,000 ล้านนะครับหลักๆเลยนี่เกิดจากที่ว่าโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับของเขานะครับเปิดเต็มนะครับเปิด operation นะครับเต็มนะฮะ3โรงนะครับแล้วก็มีส่วนแบ่งกำไรนะครับจากทางของ InTouch เข้ามาด้วยนะก็เลยทำให้ปีนี้เนี่ยครับทั้งรายได้แล้วก็กำไรของไตรมาส2เนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีกว่าปีแล้วเยอะแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไปดูในกำไรที่ report นะครับในตัวเว็บไซต์นะจะสังเกตว่ากำไรเขาอะ report มาประมาณ 1,531 ล้านเท่านั้นเองนะครับอันนี้เนี่ยมันเกิดจากที่ว่าตอนที่เขาทำงบขึ้นมาเนี่ยเขาต้องมีการคิดอัตราแลกเปลี่ยนด้วยทำให้อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยที่เขาเป็นผลขาดทุนเนี่ยประมาณ1,000 กว่าล้านก็เลยกำไรเนี่ยเหลือประมาณ 1,500 ล้านเท่านั้นเองนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าไอ้กำไรไอ้ผลขาดทุนเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นจริงทั้งหมดนักนะครับอันนี้เราต้องดูอีกทีหนึ่งนะแต่ในการดูผลประกอบการของทาง GULF เนี่ยให้เน้นดู core profit ดีกว่านะครับตรงนี้นะครับก็ถือว่าเติบโตกว่าปีแล้วเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ คราวนี้เนี่ยก็ผู้บริหารเนี่ยก็ให้ภาพดีมากเลยนะว่าใน outlook ของเขาเนี่ยนะครับเขาจะมองว่าธุรกิจเขาเป็นไงบ้างนะครับเขามองว่าตั้งแต่ปี 2020 นะถึงปี 2027 นะครับเขาก็ตั้งเป้าไว้ว่าเขาจะเติบโต โดยทบต้นต่อปีนะโตอัตราที่ 27.5% โหผมก็มองว่าเป็นการเติบโตที่เยอะมากเลยนะ 25 27% ต่อปีไปเรื่อยๆนะครับในหุ้นขนาดใหญ่ขนาดนี้ผมก็มองว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับ คราวนี้พอจะโตขนาดนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มมีความสงสัยแล้วว่าแล้วจะเอาเงินจากไหนมาทำนะครับหนี้เยอะเกินไปไหมยังกู้ได้อยู่หรือเปล่านะครับตอนนี้เนี่ยเราไปดูเพดานหนี้เขานะครับตอนนี้เนี่ยหนี้ของเขาเนี่ย DE ratio นะครับ IBD ก็คือเอาเฉพาะหนี้ที่มีดอกเบี้ยเนี่ยนะครับเขาอยู่ที่ประมาณ 1.89 เท่านะครับ 1.89 เท่านะครับตรงนี้ คราวนี้เนี่ยทางบริษัทเนี่ยเขาก็ให้เป้าไว้ว่าเขาอ่ะจะมีหนี้ประมาณ3ไม่เกิน3เท่าดังนั้นเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่เขาจะสามารถกู้มาเพื่อทำธุรกิจได้อีกนะครับดังนั้นเนี่ยธุรกิจเขาเนี่ยก็มีความจำเป็นต้องใช้หนี้พอสมควรเหมือนกันนะแต่ก็ถือว่ายังพอมีรูมในการกู้ได้ แล้วเขาก็เลยออกพันธบัตรออกหุ้นกู้นะออกบอนด์ของเขานะหุ้นกู้ของเขาเนี่ยก็ถือว่าเรทค่อนข้างดีนะครับก็คือว่าดอกเบี้ยนี่ก็ถือว่าไม่ได้แพงอะไรมากนะครับก็ได้รับความสนใจค่อนข้างเยอะด้วยนะเพราะเป็นธุรกิจที่ขนาดใหญ่มั่นคงแล้วก็มีกระแสเงินสดเข้ามาเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้ภาพสรุปของตัว GULF เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้พอเป็นประโยชน์ในการเข้าใจว่า GULF เนี่ยมีธุรกิจอะไรและในอนาคตเนี่ยจะมีมุมมองอย่างไรบ้างนะครับ ก็ในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ชมทุกท่านแล้วก็ขอบคุณพี่จอยด้วยนะครับ สวัสดีครับ